ถ้าคุณอยากรู้ว่าคู่แข่งเนี่ยเขาทำยังไงให้มียอดขายหลักล้านภายใน 1 สัปดาห์ไปดูกันค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่ว่านี้ก็คือ kalodata นะคะ เข้าไปที่แถบร้านค้า เลือกวันที่เป็น 7 วันนะ เลือกหมวดหมู่ที่เราสนใจ ที่จะขอเลือกเป็นเสื้อผ้าและชุดชั้นในนะคะ กดยืนยัน แล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นยอดขายนะคะ 5 ล้าน 4 ล้าน 3 ล้านนะคะ อันนี้ภายใน 7 วันนะคะ เราคลิกเข้าไปดูได้ ว่ากลยุทธ์การขายของแต่ละร้านค้าคู่แข่งของเราเนี่ยเขาเป็นแบบไหน รายได้ 5.12 ล้านนะเป็นรายได้จากพันธมิตร 3 ล้านนะ รายได้จากช็อป 1.8 ล้านนะ และรายได้จากบัญชีตัวเอง 1.3 พันนะคะ แสดงว่าคู่แข่งของเราคนนี้เขาเน้นทำการตลาดกับพันธมิตร โดยมีพันธมิตรทั้งหมด 701 คน สินค้าขายดีก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ บราเนาะ 6.68 แสน กางเกงชั้นใน กางเกงคาโก้ กางเกงช้างนะคะ เราสามารถดูได้หมดเลยนะว่าคู่แข่งเขาเนี่ยมีสินค้าตัวไหนนะคะ ที่ทำยอดขายดีๆ และไอ้ที่ทำยอดขายได้เยอะเนี่ยมันมาจากวิดีโอหรือว่ามาจากไลฟ์นะคะ อย่างรายนี้ก็มาจากวิดีโอ 802 รายการนั่นก็คือว่าพันธมิตรเนี่ยเอาไปขายแล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะคะ ในขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยไม่มีเลยนะ แสดงว่าคู่แข่งของเราคนนี้เขาเน้นทำการตลาดกับพันธมิตร โดยที่พันธมิตรเนี่ยก็คือทำคลิปวิดีโอนะคะ ไม่มีไลฟ์สดสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ พิเศษสุดๆสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ เพียงคุณใส่โค้ด JWED นะคะ จะได้รับส่วนลด 10% ค่าแพ็กเกจค่ะ